สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาลุงหลาน เพื่อนๆ ไป ลุงใหญ่จะพาไปดูวันนี้ ดักทั้งรอบกุ้ง ดักทั้งรอบกบ ปักเบ็ดไว้ด้วยนะครับพี่น้องครับ วันนี้เพื่อนๆ แต่จะพาไปดูที่ว่า ดักรอบกบไว้เนี่ย มันสิเข้าบ่ แอบกบเนี่ยเขาเอิ้นบ้านนอก ตอนดัก ตอนมาดักบ่ได้ถ่าย ตากล้องบอกว่า ลุงใหญ่มาคนเดียว เลยบ่ว่าง ก็เลยจะพามาดูตอนเช้า ยามมื้อเช้า ตะวันขึ้น แสงแดดยังไม่มี อากาศดีหลายขนาด แต่จะพามาเบิ่ง ดักไฟเมื่อวาน ตอนค่ำๆ แลงๆ ในคลองในห้วยบ้านลุงใหญ่นี่แหละ โอ้ เหยียบขี้งัวเด้อ <laughs> เหยียบขี้งัวไม่ได้เด้อ ระเบิด มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกับลุงใหญ่ ดักไว้เมื่อวานนี่ ที่หาอัน นี่ละ ถึงแล้ว โอ้ น้ำก็เริ่มแห้งขอดหมดแล้ว ปลาก็ไปกระจายกระจายรวมกลุ่ม เอา เหยียบ นี่บ่ล่ะ นี่ ดักไว้อันหนึ่งเมื่อวานมองนี่ โอ้ บ่มี ไม่มีกบครับพี่น้อง <laughs> มีแต่ที่ดักกบ กบบ่เข้า เดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยๆ ไป เดินต่อไปทางนู้นเด้อ มา มากับลุงใหญ่มา มาลุ้นกัน นี่แหละที่ดักกบ เอาปลายนั่นใส่เข้าไป ลูกปลาหมอเด้อ ลูกปลาเข็ง มา ดักลงไปทางปู้นก็มี แต่จะไปทางนี้ก่อน ดูน้ำก็แห้งเบิดจ้ะ อีกหน่อยเขาก็มาวิทย์มาสา และบางจุดมันก็แห้ง บางจุดมันก็บ่แห้ง เอามันขาดวังเขาเอิ้น น้ำมันขาดวังแล้ว มา มา ตามมาเด้อ วันนี้รอบไปนี่ดักปลาช่อนไว้ ดักปลาที่มันข้ามไปข้ามมาหากันนะ ดูดินะ รอยมัน ฮอยมันบืน นี่ บืนไปบืนมานี่ ดู ดักปลาไว้ จะได้กบสองตัว วันนี้สิได้อีหยัง มาลุ้นกัน พี่น้องเอ้ย มา ลอบกับอันยางยาวเลย มีบ่ละปลา มีปลา มีกบบ่ เงียบแท้ <laughs> แต่ดูดิ โอ้ย แป้นเอิดเติดเลยพี่น้องเอ้ย จากฮอยกบฮอยปลา อยู่ ว่า มาลุ้นกัน มาเบิ่งกันเด้อ รอเด้อ รอเด้อ มีเข้าบ่ล่ะ โอ้ เงียบปิด มันมาถึงนี่มันก็บ่เข้า เมื่อวานมีกบ มื้อนี้เงียบปิด บ่ได้อิหยังจักอย่าง เอา มีกบอยู่ มีตัวบ่ใหญ่ นี่ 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 นั่น เอ้ย ได้กบ ได้กบ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 ได้ตัวหนึ่ง นี่ ลอบอันบักใหญ่ แต่ได้กบตัวเดียว <laughs> เอ้ยยา ได้อยู่เด้อกบเด้อ กบเข้าตัวหนึ่ง แต่เมื่อวานมันตัวใหญ่อยู่เด้ คลิปนี้ก็ขออนุญาตพี่น้องเด้อ ขออนุญาตจบไว้ส่ำนี้ก่อน ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ลุงใหญ่แน่ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งคือกดกระโหลงอะละ รักลุงใหญ่บ่ต้องรักหลาย รักส่ำนี้ รักน้อยเดียว แต่ให้รัก